สวัสดีครับพี่น้อง มาเด้อมากินข้าวเที่ยงนำข่อย มีหลายอย่างพี่น้อง ผักผักผักสดมาจากสวนล้วนๆเลย ผักมาจากสวนล้วนๆพี่น้อง จักว่ามันไกลไปหรือเปล่าข้อยก็บ่รู้คือกันเดี๋ยวก่อนสิ เอาอันนั้นลงจังน้อยเนาะพี่น้องเนาะ มันจังเห็นข่อยมัน อันเบิงวิวนำแน่เบิงข่อยนำแน่เนาะพี่น้องเนาะข่อยก็ต้องมีขาใส่นำเด้นี่ถ้าบ่ขากะ มันกะบ่ได้นะพี่น้อง ขาใส่น้ำ ข้าวเหนียว โอ้ยข้าวเหนียวพี่น้องเอาขาอันนั้นข้าวเหนียวให้เจ้าเบิ่ง มีปลาแดกพี่น้อง มีปลาแดกมีผักผักเก็บจากสวนเจ้าของล้วนๆนั่นล่ะผักก็ได้ บ่มีอิหยังดอกเก็บจากสวน สวนเจ้าของ ผักเที่ยงเลยมากิน มีผักกาด มีหอมแป้นพี่น้อง กินแบบตามธรรมชาติแล้ว กินอยู่ออสเตรเลียเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ เพียมือเจ้าเด้อหือ แก กินแบบบรรณาห้องพักเที่ยงกินข้าวนะพี่น้อง ผักสลัดก็งาม ปลูกเอง ตัวล้านเตาก็ปลูกเองพี่น้อง ผักปลูกเอง ปลูกออร์แกนิก อันนี้ก็ปลาเนาะพี่น้องเนาะ ปลาหนึ่งอัน บางนาวน้ำปลา อืม น่ากินหลายเลยยาย กินยังเสียแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เอาไปพัดใส่น้ำมันหอย พัดให้พ่อใหญ่น้ำ ตอนก็ ผักกระถิน ดอกมันพี่น้อง มันเป็นหนาหนาวกินได้แต่ดอกพี่น้อง ใบกินมาท่านได้ อืม กินลงไปเป็นปุ๋ยอีก เป็นปุ๋ยสำหรับอัน อหย่าง สำหรับขี้ดินขี้หญ้าพวกนี้อีกนะ กินไป ถั่วพวกถั่วอัน อีหยังอะบักถั่ว ปลาแดกข่อยก็แซ่บแซ่บพี่น้อง ปลาแดกเฮ็ดเองพี่น้อง อืมผักขึงทรายพี่น้อง นี่ก็ปลูกเอง ม่วนใส่พี่น้องอ่อนๆน่ะ แควได้ดีอ่ะมันชาโรด ผักกาดตีนหมี อืมผู้ใดมักขมๆเนินๆนะ กินโลด กำลังสิขึ้นมักหลาย แล้วเป็นเบี้ยหน่อยๆเบี้ยตะปอดตะแปด แนวกินหลายอย่างแต่ว่าเจ้ มันก็หลายอย่างสิเราคอยก็กินแนวในประจำพี่น้อง เสียท่ากินผู้เดียวกินฮอด ญาติพี่พี่น้องคอยพ่อแม่คอย เพื่อน เพื่อนใน ยูทูบ อีหยังนำเมื่อทุกกูทุกคนนะพี่น้องได้กินของแซ่บๆเนาะ มาอยู่เมืองนอกมันได้กินของแซ่บๆมันดีนั่น ก็แดกก็เฮ็ดเองวะนี่แม่ อันใบมันกินบ่ได้พี่น้องใบมันไม่เพียง ดอกมันหนึ่งเด็ดดอกมันจังน้อยนี่ ข้าวนาห่อนี่โอ้ย มันสิมากครับ ข้าวนาห่อ มันบ่ กินบ่เบิดดอกแต่ว่าหังเฮ็ดให้มันดูสวยงามซื่อๆพี่น้องในอันใน ในถาด เฮ็ดให้มันสวยงาม กินกระซ้ำกินที่เฮากินอิ่มนี่ล่ะพี่น้อง มันสิมากินแบบ นั่นบ่ได้ เต็มท้องก็พอ บ่ได้ยาก พอเราแซ่บปลาแดกพี่น้องเออ ปลาแดก มันเป็นปลาบ้านเฮาเด้อ ปลาทะเลพี่น้องตั้งผู้นั้นฟาร์มกุ้งนะน้องทรายมาให้ ก็มาเฮ็ด เฮ็ดไว้สี่ปีห้าปี มันก็เอามากิน อืม อืม กรอบผักก็กรอบหวานหวาน จะขึ้นน้ำใส่ยังตัวยาว เพราะว่าแถวบ้านข่อยมันมันโล่งนะพี่น้อง มันโล่ง มันโล่งมันโปร่ง แต่แนมไปทางหลังเลย บ่มีเฮียงคนเลยมีหลังเดียว เฮียนน้องสาว เพิ่นนำ อยู่ไกลเลย ก็ประมาณนี้ล่ะพี่ แซ่บ กูได้สดย่าย ปลา มาราดพริกมาเรียบร้อยนะพี่น้องน้ำพริกราดมา ทั้งที่เราก็กินบ่ค่อยเก่งอัน ออกโทรทัศน์ เพราะว่าข้อยบ่ค่อยอยากกินนะพี่น้องข้อยกำลังมาหากินนี่ล่ะ มันโรคโควิดนำเนาะเขาก็กินแบบง่ายๆไป เอาแบบง่ายๆใช้ชีวิตแบบง่ายๆ อืม หมดมันหอมปลาแดกข่อยพี่น้องมันมา จางมันเนาะ อยากมากเนาะ ผักสดๆตัดกวาบกวาบกวาบ หวาน มันหวาน สิอิ่มแล้วพี่น้องเดี๋ยวบ่ สิอิ่มอ่ะอันนี้ก็บ่ทันได้แตะอยู่ป่า อิ่มล่ะ บ่แตะก็เอาไว้กินมื้อแลง เดี๋ยวอยากกินแล้ว ใส่ในตู้ไว้อยากก็กินบ่อยากก็บ่กิน จบ มักปลาแดกหลายมื้อนี้ ปลาแดกกับผักสดพี่น้อง <laughs> ผักชายกึ่งชายนี่ก็ปลูกเอง คนไทยเพิ่นมาอยู่นี่นะเพิ่นเอาให้ข่อยเนาะพี่น้องเนาะ หอมหอม ก็ว่าสิได้เศร้าเลยบานพี่น้องเพราะ คลิปนี้มันโดนล่ะ สิได้เศร้าแล้ว จังไดก็สิไว้ซ้ำคน ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะ